เอาละฮะมาดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับกรมการพัฒนาชุมชนครับเขาประกาศเจตนารมณ์เสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนนะครับคือป้องกันยาเสพติดอย่างยั่งยืน ได้ร่วมกันจัดมหกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลกเพราะว่าวันต่อต้านยาเสพติดโลกก็คือ 26 มิถุนายนไงนะอันนี้เขาก็เลยจัดงานกันนะครับซึ่งรัฐบาลเองให้ความสำคัญกับปัญหายาเสพติดนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในปัญหาด้านความมั่นคงนะฮะซึ่งกระทรวงมหาดไทยเนี่ยมอบหมายให้กรมการพัฒนาชุมชนเขาใช้กลไกขับเคลื่อนในพื้นที่ทุกระดับเลยนะครับตั้งแต่อำเภอตำบลหมู่บ้านบูรณาการแก้ยาเสพติดในทุกมิตินะครับเพื่อลดระดับความรุนแรงของปัญหายาเสพติดกิจกรรมมหกรรมวันต่อต้านค้ายาเสพติดโลกนะครับเพื่อประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้เรื่องยาเสพติดซึ่งในงานเนี่ยก็จะมีคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกรมการพัฒนาชุมชนและเจ้าหน้าที่ส่วนกลางของกรมนะฮะและเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอำเภอแล้วก็หมู่บ้านเนี่ยนะมาร่วมงานกว่า 120 คน ก็จะเน้นให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายกฎระเบียบนะฮะพิษภัยยาเสพติดโดยเจ้าหน้าที่ปปส.ก็มาบรรยายด้วยนะครับซึ่งยาเสพติดเนี่ยนะฮะตอนนี้เองเนี่ยก็เรียกว่าเป็นวาระเร่งด่วนของรัฐบาลเลยที่จะมุ่งปราบปรามนะครับท่านผู้ชมทั้งในรายใหญ่แล้วก็ชุมชนด้วยนะครับก็ต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาด้วยแล้วณปัจจุบันเองเนี่ย คนที่เสพเนี่ยเขาก็พยายามที่จะรณรงค์ให้นำเข้าสู่กระบวนการบำบัดนะครับ
ค่ะ